ความรู้สึกหลังเกมวันนี้ครับ
ก็เกมนี้เราเล่นกับชัยนาทนะครับแล้วก็เป็นทีมที่มีอันดับเหนือกว่าเราหนึ่งอันดับนะวันนี้เราก็พยายามพยายามคุยกับน้องๆแล้วก็พยายามซ้อมเรื่องวิธีการในการเล่นกับชัยนาทนะครับวันนี้เราก็พยายามเน้นเน้นที่จะเก็บสามคะแนนนะครับนะเราเปิดเกมตั้งแต่ต้นเกมแล้วเราก็ทำได้ดีน้องๆเขาก็ เข้าใจวิธีการนะช่วงครึ่งแรกเราก็พยายามเดินเกมนะแล้วก็เข้าบอลเร็วนะครับแล้วก็แล้วก็สร้างโอกาสในการนะเข้าทำได้หลายจังหวะนะครับนะแต่ก็ยังยังถือว่าชัยนาทเขารับมือได้ดีนะครึ่งแรกเราก็ เดินเกมได้ดีอยู่แล้วนะครับนะครึ่งหลังเราก็พยายามพยายามปรับเรื่องเรื่องของฟุตบอลที่ที่เราจะต้องให้หลากหลายขึ้นโดยเฉพาะจังหวะรับและรุกนะโดยเฉพาะเกมรุกที่เราเราอาจจะ ทำได้ไม่ดีวันนี้นะครับ แล้วเราเกมมันก็เล่นกันอย่างสูสีโดยโดยรวมเราก็เข้าใจอยู่ชัยนาทเขาก็มาเน้นเรื่องของความรัดกุมนะครับนะแล้วก็จังหวะที่ที่ เราเราก็ มองว่ามันมันน่าจะ เคลียร์มากกว่านี้คือจังหวะที่เราเราต้องมาเหลือผู้เล่นนะสิบคนของของโจนาธานเฮดนะครับนะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่านะเราเราโดนโดนใบแดงได้อย่างไรนะครับเพราะลูกนั้นมันก็ถือว่าเป็นจังหวะของต่อเนื่องนะเราเราก็เข้าใจแต่ว่าโดยโดยพอเหลือสิบคนมันก็แน่นอนอ่ะนะเขาก็โหมแล้วเราก็มามาเสียสมาธิในช่วงท้ายเกมนะครับนะเราก็ต้องต้องยอมรับว่าวันนี้เราอาจจะทำได้ไม่ดีนะครับแต่โดยรวมก็ก็ยังต้องชื่นชมเด็กๆทุกคนนะครับวันนี้เขาเขาตั้งใจเขาพยายามแล้วเขาก็สู้ สู้นะครับถึงจะเจออุปสรรคหลายๆอย่างไม่ว่าโดยเฉพาะในสนามวันนี้เราก็อาจจะจะนะทำได้ไม่ดีในบางจังหวะแล้วก็การการเล่นอาจจะติดติดขัดบ้างในในบางช่วงแต่ว่าโดยรวมก็วันนี้ก็เราก็พอใจนะครับแล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือคือแฟนคลับวันนี้แฟนคลับก็ยังปลุกเร้าแล้วก็ส่งเสียงเชียร์นะได้ดีนะดีมากวันนี้ก็ต้องขอบคุณแฟนคลับแล้วก็ต้อง ต้องขอโทษวันนี้เราเราตั้งใจจริงๆนะครับอย่างน้อยเราน่าจะมีตั้งหนึ่งคะแนนนะแต่เราก็พลาดไปมันก็ทำให้ให้ เกมที่เหลืออีกหกเกมนะมันก็แน่นอนละมันก็ต้องเป็นเกมที่ที่ต้องต้องทำงานหนักเพิ่มนะแต่วันนี้นะเราก็ยัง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 โชคดีนะครับเรายังอยู่ในในในตำแหน่งเพย์ออฟนะจบสัปดาห์นี้นะครับนะก็ถือว่ายังอยู่ในเป้าหมายนะครับเกมหน้าเราก็ต้องต้องพยายาม นะกลับมาให้ได้โดยเฉพาะเกมหน้าเราเราก็ตัดกับทีมใกล้เคียงกันเหมือนเดิมก็คือคือแพร่นะครับแล้วก็ฝากแฟนคลับนะครับเป็นกำลังใจแล้วก็นะทีมงานก็เราจะทำงานให้เต็มที่แล้วก็หลังนี้ไปคงต้องปรับแล้วก็นะ ฝึกซ้อมให้ให้หนักขึ้นนะโดยเฉพาะเกมหน้านะครับ
วันนี้ผู้ตัดสินมีผลต่อเกมมากน้อยขนาดไหนครับ
คือคือในโลกฟุตบอลเราก็เข้าใจแหละครับนะถามว่ามีไหมมันก็มีแต่ว่าเราก็ไม่อยากไปโฟกัสตรงนั้นแต่ก็อยากจะให้ให้ให้มันละเอียดกว่านี้นิดนึงนะเพราะว่าคือช่วงนี้เป็นช่วงที่ที่ลูกทีมก็มีมีสิ่งหนึ่งที่จะต้องทำกันอยู่แล้วนะครับเราก็ต้องทำงานนะผู้ตัดสินก็อาจจะต้องละเอียดกว่านี้เพราะว่ามันมีผลในทุกๆเกมนะไม่ใช่ว่าเฉพาะ ทีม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 นี้หรือทีมใหญ่ทีมเดียวนะครับนะหรือเจอเกมใหญ่เนี่ยทุกๆเกมนะมันมีผลโดยเฉพาะช่วงท้ายนะครับทุกทีมก็มีมีโอกาสขึ้นขึ้นไปเพลย์ออฟมีโอกาสหนีตกชั้นมีโอกาสเก็บแต้มทำคะแนนก็อยากผู้ตัดสินเขาเขาละเอียดตรงนี้โดยเฉพาะจังหวะที่มันต้องแฟร์นิดนึงแล้วก็ วันนี้เราเราไม่มี วี อาร์ นะครับเขาให้ใบเหลืองโจนาธานเอฟมาแล้วแล้วเขาก็เปลี่ยนคำสินมาให้ใบแดงไอ้เราก็สงสัยว่าว่าเขาเขาตัดสินแบบนี้ได้หรือเปล่าผมก็ ก็ก็ข่าวว่าข้องใจอ่ะนะพูดตรงข้องใจแต่ก็ยอมรับแล้วก็แน่นอนนะ Football จบคือจบแล้วเราก็คงต้องนะกลับไป ปรับปรุงแล้วก็แก้ไขนะครับเรื่องผู้ตัดสินเราก็ขอขอขอตำหนิหรือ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 พูดว่าเราเราเราไม่เห็นด้วยนะครับนะแต่ถามว่ามันก็จบไปแล้วนะก็เป็นหน้าที่ของของฝ่ายพิจารณาหรือฝ่ายประเมินที่ที่เขาจะ ทำหน้าที่กันไปนะครับ